แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา
สวัสดีจ้า
มาจ้า มาโซ่หน้าบาดกันจ้ะ <laughs> แม่นบ่ ใส่หน้าบาดให้พี่เอฟซีเบิ่งหน่อย หนูไปทำอะไรมา หนูไปทำอะไรมาคะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด มากินตำซั่วปลาหมึก ป๊าด ช่วงนี้สาวปาอยากกินแต่ตำๆ อีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า
หนูไม่มีปลาหมึกเลย
ของหนูไงคะ หนูไปกินปูไป ของหนูก็กินตำเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า ขออนุญาต ป๊าด เส้นข้าวปุ้นอืดแล้ว มื้อนี้บ่ได้ใส่ข้าวปุ้นพี่หมวย บ่ได้ใส่ข้าวปุ้นไอ้บ่าวแดงเนาะจ้ะ มันเบิด สั่งมาบ่คันฮอดอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง ก็เลยไปซื้อข้าวปุ้นอันนั้นมา เส้นอืดคราวเดียวจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ๋า คำแรกแหกหมาน แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา อยากหยามแหน่จักหน่อย สงสัยสาวปาลวกโดนแต่
เผ็ดมาก
เดี๋ยวผักกา ผักกา ผักขา มาแกะเบิ่ง พี่น้อง ถ้ามันบ่แม่นเส้นข้าวปุ้น เส้นแห้งน่ะ เมื่อมันขาดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สาวปาติดกินแบบนั้นแล้ว ก็เลยแบบแซ่บแบบนั้นนะจ๊ะพี่น้อง
อร่อยจัง
เผ็ด โอ้ย เผ็ดจัดๆ เนี่ย พี่น้อง
ไหนดูน้องตัวอาหน้าเมื่อกี้
หยาบ ป๊า คลิปนี้สาวปลาสู้ชีวิตบักคัก สู้กันหยังเด้ ปลาหมึกหยาบจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้สิไปสู้กับมันต่อจ้ะ คลิปยาวหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ เอ้า ลูกปลาหมึกลูก เอาจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้บ่เวิร์กปานใด ปลาหมึกหยาบจ้ะพี่น้อง กินก็บ่เบิดจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลากะขอลาไปก่อนนะจ๊ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า